สำหรับคนแรกคือนิวนะคะ สำหรับ จิ๋ว สำหรับคนแรกคือนิวนะคะ ยกนิวยกมือเลยค่ะนิว นิวยกมือสำหรับ รูปร่างลักษณะของพี่นิวนะคะ ดูตรงท่อนขานะคะ เห็นท่อนขาไหมคะสังเกตนะคะจะเป็นงูเหลือมกินหมาน้อยนะคะจะเป็นป้องๆนะคะ สำหรับจิ๋วนะคะ สำหรับจิ๋วดูหน้าจิ๋วดีๆนะคะหน้าจิ๋วจะไม่เหมือนคนนะคะเพราะว่าหน้าจิ๋วเหมือนวัวนะคะ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เอา อ๋อ นิวกับจิ๋วบอกว่าก่อนที่เขาจะแสดงคอนเสิร์ตขอเสียงปรบมือและก็เสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ จับมือด้วยค่ะ ขอเชิญแฟนคลับด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีความรู้สึกยังไงในการมาเมาบนครั้งนี้คะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะที่เห็นน้องๆเฟรชชี่ที่มาวนมีแต่คนน่ารักเหมือนเหมือนนิวค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่ะดิฉันไม่เชื่อค่ะน้องเขาเป็นคนนะคะน้องเขาไม่ใช่วัว จิ๋วเหรอคะจิ๋ว
จิ๋วรู้สึกยังไงบ้างจิ๋ว
สำหรับตัวจิ๋วเองนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอน้องๆวัยรุ่นอุบลราชธานีวันนี้ค่ะ
รู้สึกมากกว่านี้หน่อยค่ะจิ๋ว จิ๋วจิ๋วจิ๋วทานโอเมก้าหน่อยนะลูก
ทำไมคะ
จะได้ฉลาดฉลาดมันเกี่ยวไหมวะ มีความรู้สึกยังไงที่มาได้มามีโอกาสรับน้องใหม่กับมอบนเนี่ย
รู้สึกดีใจเลยนะคะที่เชิญเราสองคนมาเพราะว่าหาคิวยากมากค่ะ ปกติเราจะไปเล่นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นงานวัดแล้วก็ งานบุญพเวทอย่างนี้ค่ะ เราสองคนจะรับงานแบบนี้ค่ะ
พอดีว่า ติดติดต่อเป็นการส่วนตัวเลยได้ไหมคะ
พี่เอมี่คะ
พอดีว่าควายที่บ้านเสียชีวิตนะคะ ติดต่อไปเลยได้ไหมคะ
พี่เอมี่คะหนูรู้แล้วค่ะว่าทำไมได้ไปงานบุญพเวท
ทำไมคะ
เพราะว่าวัวเขาจะไปเข้าพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญไงคะเขาต้องใช้วัว
อุ้ยแน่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 ไปตีบ้านทำไมไปตีบ้านทำไมไปตี เอ๊ะ อะไรนี่เอ๊ะอะไรก็สิ่งเรา แล้ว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 นอกจากมาอีเวนท์ที่นี่ไปที่ไหนต่อบ้างนะคะ
ก็จากที่นี้แล้วนะคะเราก็จะเดินทางไปที่มอขอนแก่นค่ะไปร่วมงานรับน้องใหม่ที่นั่นค่ะเป็นการคอนเสิร์ตน้องใหม่ที่นั่นเหมือนกันนะคะ
ที่นั่นเขาต้องการแม่บ้านอย่างนี้เหรอคะพวกเก็บขยะหลังจากที่เด็กกินข้าวเสร็จอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะให้ดิฉันถามหน่อยค่ะเวลาไปออกคอนเสิร์ตอย่างนี้ร้องได้แค่เพลงเดียวเหรอคะไม่รักไม่ต้องนี้ค่ะ
เรื่องของฉันค่ะ
ไม่ เขาพยายามจะบอกว่ามีอีกเพลงหนึ่งไม่รักไม่ต้องแล้วก็มีเพลงเรื่องของฉันอีกเพลงหนึ่ง
อ๋อ
เออเขาไม่ได้ว่าเธอเลย
อ๋อ
ใหม่ซิงเกิลใหม่
อ๋อซิงเกิลใหม่เพลงเรื่องของฉัน
จิ๋วเองโอ้ อะไร โอ้นิว <laughs> ส่วนตัวนิวเองก็อยากจะทักทายน้องๆว่า สบายดีกันไหมคะ ขอดูมือคอนโสดหน่อยค่ะ เพราะว่า ตัวนิวเองนะคะ ก็โสดเหมือนกันนะคะชีวิตนี้ไม่เคยผ่านมือใครเลยนอกจากมือตัวเองนะคะ
ค่ะ สำหรับ
ค่ะ
สำหรับจิ๋วนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะแบบว่า จิ๋วเพิ่งไปเรียนภาษาอีสานมาเนาะวันนี้ไปเรียนกับยายคนหนึ่งมาแกก็สอนสอนอะไรทรงๆสอยๆอะไรก็ไม่รู้เรื่องค่ะแต่แบบว่า อยากจะอยากจะมาสอยให้น้องๆแบบว่าคิดคิดมาตั้งนานแล้วแบบว่า เออเรามาเยือนมองบนแบบเนี้ยเราก็ต้องแบบพูดภาษาบ้านๆอะไรแบบนี้แบบพูดไม่ค่อยได้หรอกนะคะส่วนตัวเป็นเป็นคนกรุงเทพเนาะ
เออ
ใช่
คือเราเรียนคือเวลาเราเรียนนะคะ
เป็นคนกรุงเทพใช่ไหมคะแต่ว่าอยู่ที่อุบลนี่เป็นวัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ
ทำไมเขาว่าจิ๋วเป็นวัวล่ะคะ
ไม่รู้
โอ้ยเรามาด้วยกันรักกัน
รักกัน
เออเรียนร้องเพลงด้วยกันนะคะก็มีการโปรเจกต์เสียงอะไรบ้างอย่างเช่นแบบ ลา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  ลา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 นะคะเออ
ได้ได้อยู่
ค่ะ
ค่ะ ก็ก็มีคำหนึ่งเนาะก็มีคำทรงคำสอยอะไรแบบนี้พูดไม่เป็นนะคะแต่แต่แต่แบบว่าจะพยายามพูดอีสานให้ได้เนาะ ก็เอาอะไรแล้วกันเนาะ
เอาเลยเอาเลยจิ๋ว
สอยสอยอุ้ยกระดากปากมาก
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวนะคะอากาศกระดาษปากหรือว่าลิ้นลิ้นสากคะ
กระดาษปากมากดูสิ
กระดากปากมาก
ก้างปลาร้าติดแก้วนะคะ
พูดพูดอีสานไม่ค่อยได้ค่ะ
เอาเอาเอาค่ะจิ๋วเอาเลย
สอยสอยพี่น้องฝั่งสอยนะคะ สาวสำน้อยบ่ฮู้จักตายอรไทยบ่เทื่อถือ เหตุผลที่ทนเจ็บค่ะ
พอดีว่าเห็นเห็นจิ๋ว พอดีว่าพอดีว่าเห็นจิ๋วสอยก็อยากสอยเหมือนกันนะคะ ขอนิวขอดนตรีด้วยนะคะ ทางนักเอ่อนักดนตรีนะคะ สอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยเอ่อนักดนตรีคะดูคีย์นิวด้วยนะคะ อ่า
เดี๋ยวนะคะ ไม่ใช่นะคะ บอกว่าดูคิงนะคะ ไม่ใช่ดูคีดูคีดูคิง ดูคิงนิวด้วยนะคะคิงนิวเอาตัวใหญ่ออกนิดนึงนะคะ
ค่ะ นักดนตรีพอไหมคะถ้าไม่พร้อมเชิญออกนอกข้างนอกเลยนะคะ
ไม่ไหวเลยน้องตุยเหยไม่ไหวแบบ
เออแบบ
แบบกระโดดโปกเปก
เออ
เออ
จะสอยไม่สอยคะ
สอยก็ได้ค่ะสอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอยผู้สาวสำน้อยพระหูจักอัดดาเอนโดฟิน พอได้เขาเปิดสิน นี่คือสิ่งสำคัญที่เราอยู่ร่วมกัน สิ่งอื่นใดนั้นอ่ะสอยต่อ
ต้องสอยไหมคะ
ฉันก่อนฉันก่อน
นิวจิ๋วปิ๋วค่ะ
ฉัน <laughs> เรียกจิวปิวฉันก่อนฉันฉันก่อนฉันก่อน
ฉันขอก่อนสิ
ฉันขอก่อน
ฉันขอก่อน เออ มาก่อนฉันจะสอยก่อน
อาใส่ก่อนค่ะ
เออเธอเธอก่อนก็ได้อ่ะ
โอเคค่ะ
ฉันเป็นห่วงสอยเธอมากฉันเป็นห่วงสอยเธอมากฉันแบบว่ามีแต่เยาวชนฉันเป็นห่วงมาก
สอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอยสาวจำน้อยมาหู้จักอมยิ้ม
อย่า
บอกเขาภาพเปิดเบิ้งโอ้ยอย่าลืมจุ๊บประจุมนะคะ
ฉันเป็นห่วงสอยเธอมาก สอยเธอมันน่ากลัวที่สุดมันทำให้อัดให้ฉันโดนไล่ออกได้นอน สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสาวสำน้อยบ่หูจักกะละแมสาวสำน้อยบ่หูจักกะละแมมันก็พาไปแย่เก็บตกมาแล้วจ้า ตึกตึกว้าวโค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 
มีอีกไหมมีอีกไหมใส่ไหม ตายแล้วจิ๋วขำมากเลย คือแบบจิ๋วมาภาคอีสานจิ๋วรู้สึกดีใจนะ ฮะโอ้ดิว
อ่าแบบว่า
เออ
แต่แต่สำหรับนิวแล้วนะคะ ฟังไม่
ฉันเดียวฉันจิ๋ว
อะไรนะ
เออจิ๋วจิ๋ว
ฉันฉันนิวเธอจิ๋ว
เออเออเออ
เออ
แต่สำหรับจิ๋วแล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วฟังไม่ออกค่ะ เห็นหัวเราะก็หัวเราะเฉยๆค่ะ ว่าฟังอีสานไม่ค่อยรู้เรื่อง
จิ๋วจิ๋ว ถ้าจิ๋วฟังไม่ออกจิ๋วก็ฟังเข้าสิคะ โอ๊ยเอาเถอะเราจะไม่รักไม่ต้องละ
เออ เราจะมามอบหนึ่งผลงานเพลงเนาะให้กับน้องๆ
ขอดูมือคนโสดของวัยรุ่นอุบลราชธานีหน่อยค่ะ เขาบอกว่า ถ้าไม่มีใครรักเราก็อย่าไปสนใจนะคะเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะสมกับคนที่กำลังอกหักที่กำลังเสียใจกับเรื่องของความรักให้คิดเสียว่าผู้ชายเจ้าชู้ก็เหมือนมาม่าดูดีตอนโฆษณาแต่ไร้ค่าด้านโภชนาการนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชายเจ้าชู้ก็เหมือนมาม่าแต่ก็มีค่ายามไม่มีอะไรจะกินนะฮะ ชื่ออะไรนี่ ชื่ออะไร
จิ๋ว
จิ๋วก็จะลงไปเดี๋ยวฉันจะเป็นแทน
อ่ะเพลงเพลงนี้นะคะขอมอบให้กับทุกคนนะคะร้องแล้วก็ปรบมือไปพร้อมกันด้วยนะคะ ต้องมีขาตั้งไม้สิขาตั้งไม้นั่นนั่นนั่น
ก็เลยแทเลยแย่
ต้องมีขาตั้งไม้
ก็เลยแทเลยแย่
เออเอาคืนไป
ฉันว่า ฉันว่าจิ๋วไม่ต้องใช้ขาตั้งไม้หรอกค่ะเพราะว่าขาจิ๋วก็มีอยู่สี่ขาแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะใช้เท้าขาหน้าหรือขาหลังดีนะคะ สามสี่ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงแค่เดี๋ยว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 เคยไปดูคอนเสิร์ตบ้างไหมคะ น้องๆเคยไปดูคอนเสิร์ตบ้างไหมคะ คนอื่นเวลาเขาไปดูคอนเสิร์ตเขาปรบมือเขาอะไรนั่นนนนี่ โอเคไหมคะถ้าโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอาใหม่นะคะ ต้องร้องด้วยกันด้วยนะคะใครร้องได้ร้องช่วยกันนะคะ โอเคไหมคะ โอเคเดี๋ยวพี่ขอซ้อมก่อน ซ้อมนะร้องใครร้องได้ร้องตามพี่นะอย่าเพิ่งเต้นนะคะนิวจิ๋ว อย่าเพิ่งเต้นนะคะ สามสี่ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไร
ช่วยกันดิ ไม่รักไม่ต้องมาทำมาทำสบายดี โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงนะคะ สามสี่
ไม่รักไม่ต้องมาไม่ต้องมาฉันไม่รักไม่ต้องมาไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาทำให้เธอสบายได้ไหมเพราะเสียงดังของใจทำให้ยิ่งหัวใจได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป No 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 no. เธอไม่รักก็อย่า ยืมตังค์ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ อันนี้คือเสียงร้องใช่ไหมคะ อัน อันนี้คือเสียงร้องใช่ไหมคะนิวจิ๋วเดี๋ยวให้ฉันสัมภาษณ์ก่อน
อะไรนะคะ
อันนี้คือเสียงร้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันว่าดิฉันเยี่ยวเสร็จสังกะสียังเพราะกว่านะคะ
ในเมื่อ
ไม่เห็นตัวอย่างค่ะทำให้ดูก่อน
ในเมื่อมีนิวจิ๋วแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ เราก็มีโปรดิวเซอร์มานะคะ จากค่ายภาพยนตร์ค่ายชื่อดังนะคะ
ค่ายอะไรคะค่ายพยอดเมืองขวางเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่นะคะ เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับภาคอีสานของเรานะคะ
อ่า
เอ่อ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเหยี่ยมยโสธรด้วยค่ะ มาทำไมอายบ้านนาตัวน้องไม่ต้องกลับคืนมา โปรดจะไปไม่ลาดีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงให้ส่วนทางทั้งนั่งน้ำตาหลวงเรื่องที่เป็นห่วงที่ตัวคุณป่าโอ้ย ตีมาดีตียุด
และวันนี้ดาราจากแหยมยโสธรจะมา featuring กับ
คุณ
เบนชลาทิศค่ะ
ขอต้อนรับเบนชลาทิศค่ะ
มาเต็มนะคะพี่เบนวันนี้
เบนชลาทิศแต่งหญิงนะคะวันนี้
ค่ะ
อุ้ยนี่สร้อยหรือลูกประคำคะ อยากจะถามคุณเบนว่าน้ำหอมที่ใช้ของวัดไหนคะ อะไรนะ
ถามหน่อย ในตัวนี้แต่งกายมานี่มีสัตว์กี่ตัวที่อยู่ในชีวิตเรานี่
ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะ
คุณเบนชลาทิศมา featuring กับ เอ่อแหย่มนะคะ
ขอเชิญคุณแหยมก่อนเลยค่ะ
โอ้ยเบนชลาทิศนะคะ อ๋อให้ดาราเขาคุยกันก่อนนะคะ เออ
เดี๋ยว
อ๋อเขาจะร้องก่อนใช่ไหมคะคุณเบนจะร้องก่อนใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ขอเสียงพี่น้องมออุบลอีกครั้งหนึ่งหน่อยครับ
เออ
วันนี้นะครับเป็นเบนชลาที่ดีใจมากที่ได้มามออุบลนะครับ ไหนขอเสียงกระเทยหน่อยครับ อย่าแตกสาวนะครับ อย่าเป็นเหมือนเบนนะครับ เดี๋ยววันนี้เบนจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ
เพลงอะไรคะคุณเบนคะ
อ่าเป็นเพลงของวงไหนก็ไม่รู้ละค่ะ อ่ะ ครับ
ครับเออ
พูดยากซะเหลือเกิน ก็รู้ว่าฉันไม่มีความหมาย จะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ อยู่นานเท่าไรหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรเธอคงจะไม่รักกัน และก็รู้ไม่นานก็ฝันดีๆก็คงจบไปแต่ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวัน
พร้อมกัน
ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจแต่อย่าฝันไกลและก็ฟังเอาไว้ข้างในใจว่าสาวคงจะเหมือนฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ ว่าจะคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรอยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน ก็รู้ว่านานเท่าไร ก่อนที่ฉันจะลบเธอจากใจ ก่อนที่ความทรงจำดีๆมันจะเลือนหายกว่าจะได้รักใคร อีก ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เอ๊ะ
ไอ้คุณเบนดิฉันชอบคุณมากเลยอ่ะ คุณดิฉันจะ featuring เพลงกับคุณมากเลยนะคะคุณเบนคะ
ดิฉันก็ต้อง มีรักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันมีรักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันมีรักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ตัวตัวเบนเองนะครับตัวเบนเองก็ปลาบปลื้มกับนิวจิ๋วเหมือนกันก็ไปหัดมาเหมือนกันโอ้เป็นไอดอลอีกคนหนึ่งของเบนเลยทีเดียว
ค่ะ
สนใจดาราจากแถบยโสธรหน่อยนะคะคุณเบน คุณได้เกียรติเขาหน่อย
ค่ะ
นะฮะ วันนี้จะมาแสดงอะไรเอ่ยคุณชื่อชื่อชื่ออะไร
สอนสินชัยค่ะ
ที่ร้องเพลงไอ้นั่นหรือเปล่าฮะมาบอยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคค่ะ
ก่อนที่จะร้องเพลงสำหรับสอนเองมือนี้นะคะ สำหรับสอนมือนี้สอนขอดูมือคนโสดนะคะสอนใส่มือคนโสดขอมือนะคะ ก่อนก่อนที่สอนจะห้องเพลง สอนมาขออย่างขอเสียงปรบมือให้สอนนะคะ
หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่อยากให้เจ้าได้หับได้หู อายยังคิดถึง เหมือนเหตุผลที่เดินจากมาเสียน้ำตาวันเจ้าจากไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ ที่ทิมสิบตา หากว่าบุญของอายยังมี หากชาตินี้ได้พบพ่อนะอยากกระซิบข้างหูเจ้าว่า น้องยังคือเก่า
เอาพร้อมกันเร็ว
ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคิดหอดเจ้า ยัง คือเก่า
บ่ท่านมีผ่านอ่ะช่วยกันช่วยกัน
นะ ยังอยากหวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เมียเก่าคนนี้ นะ ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า
ยัง คือเก่า บ่ทันมีไผ เมียเก่าคนนี้ นะ ยังอยากคนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงก็เจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวผ้าไทยไม่ได้เดือนกลับก็สุขสกลับกลับมาทำไม